สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะและที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะเพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านคะในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะมีเรื่องใจฟูเกิดขึ้นหรือไม่ในรอบสัปดาห์นี้มีข่าวดีๆเกิดขึ้นมาไหมนะคะและที่สำคัญการงานการเงินความรักของท่านนั้นสัปดาห์นี้ เป็นยังไงกันบ้างในเรื่องของการงานนะคะ สัปดาห์นี้นะคะชาวลัคนาและชาวราศีมีน ท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับงานค่ะมีการเปลี่ยนงานมีการเปลี่ยนแปลงกระทันหันอาจจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา งานบางอย่างต้องยุติเอาไว้ก่อนมีการปรับเปลี่ยนแผนการทำงานค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะฉะนั้นท่านใดที่ทำงานประจำท่านจะต้อง รับเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆ งานไหนที่สำคัญให้ท่านรีบเคลียร์งานรอเอาไว้ได้เลยเพราะว่างานของท่านจะมีการปรับเปลี่ยนค่อนข้างที่จะบ่อยในช่วง สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยใช้คำว่าเหนื่อยได้เลยเพราะว่า บางงานท่านจะต้องทำเองคนอื่นไม่สามารถทำแทนได้ มีความรับผิดชอบใหม่ๆเพิ่มเข้ามาเช่นจะได้รับผิดชอบงานของคนอื่นชั่วคราวอาจจะมีใครบางคนลาออกหยุดงานกระทันหันหรือไม่ก็ลาออกแบบไม่บอกอยู่ๆก็หายไปเลยและท่านเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการท่านก็ต้องรับผิดชอบงานแทนเขาขายของแทนเขา ต้อนรับลูกค้าแทนเขานะคะอะไรก็ตามที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานหลายครั้งและตัวท่านเองก็ค่อนข้างที่จะหงุดหงิดโมโหง่ายขอให้ท่านระมัดระวังควบคุมอารมณ์และคำพูดให้ดีๆและอย่าเชื่อใจใครมากสัปดาห์นี้อย่าไว้ใจใครมากระวังโดนขโมยผลงานระวังโดนแทงข้างหลังมีคนแอบซุบซิบนินทาใส่ความท่านไม่ได้พูดหาว่าท่านพูดท่านไม่ได้ทำอยู่ๆก็หาว่าท่านทำอ่ะโยนความผิดมาให้กับท่านเฉยเลยฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวัง ไม่ว่าจะ ทำงานอะไรก็ตามนะคะให้ระมัดระวังศัตรูในที่ทำงานโดยสายงานที่ท่านทำท่านมักจะเจอกับคนที่ มีลักษณะนิสัยแปลกๆนะคะพูดจาไม่ค่อยจะดีใส่ท่านในเรื่องของการทำงานไม่น่าเป็นห่วง ถึงแม้ว่างานของท่านจะยุ่งขึ้นเยอะขึ้น งานมีการเปลี่ยนแปลงแต่ท่านก็ปรับตัวได้นะคะ และงานบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงก็ถือว่ามันจะเป็นการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลง ดีกว่าเดิม อืม อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการทำงาน รูปแบบการทำงานงานชิ้นเดิม อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่าง ซึ่ง งานนั้นจะดีกว่าเดิมนะคะ ใช้ไรกว่าเดิม อะไรประมาณนี้ หรืออาจจะมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆมาช่วย เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะคะ และเหนือสิ่งอื่นใดก็ยังคงเป็นสัปดาห์ที่ดีสำหรับท่านนะ เพราะว่าท่านจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาตัวท่านเองก็ถึงแม้ว่างานจะเยอะแต่ความคิดลื่นไหลนะคะ ถ้ามีปัญหาแก้ไขได้ขอความช่วยเหลือจากใครเขาก็ช่วยเหลือ อาจจะมีใครบางคนอยู่บ้าง ที่มักจะทำให้ท่านนั้น พูดไม่เข้าหูเลยคนนี้ หรือไม่ก็เอ๊ะทำไมต้องมายุ่งเรื่องของเรานะคะ ท่านก็จะยังคงได้พบปะพบเจอกับคนดีใน วันที่ท่านนั้นมีความรู้สึกว่าเหนื่อยใจกับใครบางคน นั่นเองนะคะ ได้ทำงานที่อยากทำด้วยนะ งานบางอย่างที่เปลี่ยนไปก็อาจจะเป็นงานที่ท่านอยากจะทำด้วย โดยภาพรวมการทำงานของท่านนั้นละเอียดรอบคอบและรัดกุม อย่าไว้ใจใครมาก อย่าเชื่อใจคนอื่นมากจนเกินไป และงานจะมีการปรับเปลี่ยนเตรียมตัวรับมือกับงานให้ดีๆนะคะ มันจะมีเรื่องเหนือความคาดหมายเกิดขึ้นกับท่าน ในเรื่องของการงานหรือไม่ก็จู่ๆก็ได้รับผิดชอบงานที่ไม่ คิดว่าจะได้ทำ มีเรื่องราวที่ น่าแบบ มีงานเข้ามาแบบงงๆแบบไม่ทันตั้งตัวปุบปับฉับพลัน คืออะไรที่เกี่ยวกับงานมันมันจะมีเรื่องที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น นะคะ ถามว่า อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาใหม่ แก้ไขได้ไหม อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ แก้ไขได้ และท่านจะแก้ไขกับปัญหาเก่าๆสำเร็จด้วยในรอบสัปดาห์นี้ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะ ท่านจะต้องวางแผนการทำงาน วางแผนการขายให้ดีๆนะ เพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้อย่าประมาทคู่แข่งเด็ดขาดนะคะ โดยภาพรวมการงานยังคงมีปัญหาเหนื่อยอกเหนื่อยใจ แต่งานจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เพราะท่านเป็นคนที่จริงจังกับงาน ถึงแม้ว่าบางวันจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบ้าง แต่พอลงหน้างานลงมือทำงานท่านก็เต็มที่กับงานนะคะ ในเรื่องของการเงินเป็นสัปดาห์ที่ท่านนั้นยังคงหมุนเงินได้นะคะ รู้จักระมัดระวังการใช้จ่ายมากขึ้น ท่านใดที่กำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดอยู่ อาจจะได้ไม่ตรงตามกำหนดเวลาที่ท่านควรจะได้นะคะ ฉะนั้นพยายามหมั่นติดตามทวงถามเรื่อยๆ อย่าไว้ใจคน ถ้ามีใครก็ตามนัดที่จะชำระคืนเงินกับท่าน ไม่ว่าจะในรูปแบบใดก็ตาม ถ้าท่านชะล่าใจการเงินของท่านจะมีการเลทเลื่อน ล่าช้าออกไป เผลอๆไม่ได้ในสัปดาห์นี้แต่หากท่านนะคะจี้ติดตามทวงถามเรื่อยๆท่านจะได้ในสัปดาห์นี้แต่อาจจะไม่ได้ตรงตามวันเวลาที่เขานัด ที่จะชำระเงินกับท่านฉะนั้นอย่าได้ประมาทเด็ดขาดระวังคนผิดนัดเลื่อนนัดระวังวางแผนเรื่องการเงินไว้จะมีการผิดแผนเพราะว่ามันจะมีรายจ่ายใหม่ๆเพิ่มเข้ามานะคะมีเงินบางอย่างที่ท่าน กำลัง อาจจะมีการนำเงินไปลงทุนท่านอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแผนไม่ลงทุนก็เป็นไปได้นะคะอะไรก็ตามที่ คาดไม่ถึงเกี่ยวกับเงินเงินทองทองก็คล้ายๆกับการงานด้วยเช่นเดียวกันแต่ข้อดีก็คือว่าการเงินของท่านนั้นยังคงหมุนเงินได้ได้ซื้อสิ่งของเครื่องใช้เครื่องประดับที่ท่านอยากจะได้ได้เดินทางไปยังสถานที่ที่อยากไปได้ช่วยเหลือคนที่ท่านตั้งใจว่าจะช่วยนะคะหมุนเงินได้แต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของท่านนั้นยังคงมีมาอย่างต่อเนื่องรายจ่ายเป็นรายจ่ายจุกจิกทั้งรายจ่ายที่เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวและเกี่ยวกับครอบครัวคนในครอบครัวนะคะฉะนั้นท่านจะต้องไม่ประมาทด้านการใช้เงินโดยเฉพาะท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวพยายามวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะแต่เอาเข้าจริงๆแล้ว ท่านเป็นคนหาก็จริงนะแต่ถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเองท่านไม่ค่อยใช้หรอกสิ่งที่ท่านจ่ายออกไปมักจะหมดไปกับคนรอบข้างหมดไปกับเรื่องราวที่จำเป็นมากกว่านะคะถึงแม้ว่าท่านจะได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ก็จริงแต่สิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ท่านจำเป็นต้องใช้จำเป็นที่จะต้องซื้อจริงๆนั่นเองนะคะเป็นอันว่าการเงินที่ท่านจ่ายออกไปก็ถือว่าจ่ายแล้วได้รับความสุขจ่ายแล้วได้มาซึ่งสิ่งที่ท่านจำเป็นจริงๆนะคะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงดได้งดนะคะช่วงนี้เพราะว่าเงินจากตรงนี้แทบไม่มี เงินพิเศษที่ท่านจะได้กว่าจะได้มาก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะฉะนั้น ถ้าไม่มั่นใจห้ามลงทุน ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายท่านจะต้องจัดโปรโมชั่นและปรับเปลี่ยนการขายเรื่อยๆแล้วท่านจะขายได้ถ้าท่านขายไปวันๆท่านจะเหนื่อยใจพอสมควรนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดความรักในช่วงระยะเวลานี้ เป็นช่วงที่ท่านยุ่งงาน แต่งกับงานไม่ไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้คิดเรื่องของความรักมากต่อให้มีคนคุยก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้พูดคุยกันมากสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วนะคะชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้ไม่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งแต่อาจจะมีเรื่องราวเก่าๆเดิมๆเข้ามารบกวนจิตใจท่านบ้างแต่ก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่โตอะไร นะคะ เพราะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะระมัดระวังความคิด ถ้าท่านมีความรู้สึกว่าคิดเรื่องนี้แล้วไม่สบายใจท่านจะโยนทิ้งหรือว่าตัดไปทันทีนะคะ ข้าขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีมีนทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะ สัปดาห์นี้จะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ว่าในความเหนื่อยก็ถือว่าท่านจะโชคดีตรงที่ว่าถ้ามีปัญหาใดๆเกิดขึ้นกับท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องส่วนตัว ท่านจะแก้ไขสำเร็จในรอบสัปดาห์นี้ แต่ให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆ ไม่เหมาะแก่การให้คนอื่นกู้ยืมเงินค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ